สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปการลงทุนนะครับ ก็โทษทีที่หายไปนานเนื่องจากว่า ติดภารกิจนะครับ เกี่ยวกับการ เขียนโปรแกรมนะครับ เกี่ยวกับพวกตลาดหุ้นหรืออะไร แล้วก็แบบพยายาม ทำให้มันเสร็จนะครับ เพราะว่าถ้าทำนี่ไม่เสร็จเนี่ยก็ มันก็ติดนะติดแล้วก็งานใหม่ๆก็ไม่เดินการลงทุนอะไรก็ไม่เดิน เพราะว่ามานั่งเขียนโปรแกรมก็เลยรีบเร่งๆเขียนให้เสร็จนะครับ จะได้เอาไปเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย นะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอในส่วนของหุ้นเวียดนามนะครับ ถามว่าหุ้นเวียดนามมันก็ตามที่ผมเปิดหน้าเว็บให้ดูนะครับ ก็ขึ้นมา 1,000 จุดแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ค้าปลีก Material แล้วก็พวก Broker Sector นะครับ ที่ขึ้นมาเยอะ นะครับ ทีนี้ นอกจากตรงนี้เนี่ย หุ้นเนี่ยมันก็ขึ้นมาเยอะแล้ว บางคนก็ อาจจะ มาไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลย ไปสืบข่าวมานะครับ ปรากฏว่าแบงค์นะครับ แบงค์ที่เป็นแบงค์ของเวียดนามเนี่ยมีบางแบงค์นะครับที่จ่ายปันผลเป็นหุ้นนะครับ เราก็จ่ายปันผลเป็นหุ้นในลักษณะของการเพิ่มทุน นะครับ ก็เลยทำให้ราคา dilute ลงมาแรงนะครับ หุ้นตัวนั้นก็คือตัวนี้นะครับ โฮจิมินห์ Development Bank นะครับ อันนี้ไม่ได้มา ชี้นำในการซื้อหุ้นนะครับ แต่ว่าใครที่ถือหุ้นตัวเนี้ย นะครับ ก็จะ รู้ว่ามัน ราคาเนี่ยมันร่วงลงมาแรงนะครับร่วงลงมาค่อนข้างแรง แรงพอสมควรแหละ คือราคาที่เห็นว่าบวกพันกว่าๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะ มันลงมา 4,000 แล้วมันก็บวกมาอะไรเงี้ยแหละจำได้ว่าวันศุกร์อะมันลงมา 4,000 นะครับ ลงมา 4,000 เนี่ย คือราคามันลงมา 4,000 นะ มันไม่ใช่แบบว่า ลงมาแล้วบวก 1,300 อะไรเงี้ยมัน ผมไม่รู้นะว่าการ เขาแจกหุ้นเนี่ยพอเขา adjust ราคาใหม่ทำให้ราคาใหม่ มันหลีกมากหรือเปล่า นะครับ แต่เอาเป็นว่าราคาหุ้นเนี่ยครับจาก 25,000 นะครับ ลงมาเหลือ 21,000 หรือว่าลงมาเหลือ 20,000 กว่าเนี่ยมันมี อะไรเป็น สาเหตุนะครับ สาเหตุจริงๆเนี่ยเนื่องจากว่าเรามาดูข่าวนะครับ ข่าวเนี่ยเขาจะบอกว่า อันนี้ผมจะไปเร็วๆนะ เพราะมันเป็นข่าวแค่ตัว dividend เฉย dividend payment share with 15% นะครับ หมายความว่า 1 คือข่าวเนี้ยนะครับ เป็นการ dilute รอบแรกจาก 20,000 ไปปลายๆหรือ 30,000 เนี่ยแหละ ลงมาเหลือ 25,000 นะครับ เป็นการแจก 100 หุ้นเดิมจะได้ 15% จะได้ 15 หุ้นใหม่นะครับ ในราคาหุ้นละ 10,000 ดองนะครับ ที่ราคา par อันนี้พอข่าวนี้ออกมาปุ๊บ ก็ลงมาเหลือ 25,000 พออันเนี้ยข่าวใหม่ออกมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ 100 หุ้นใหม่ได้ 26.92 หุ้นเดิม เอ้ย 100 หุ้นเดิมได้ 26.92 หุ้นใหม่นะครับ มันก็เลยทำให้dilute มาอีก แต่ว่าถ้าคูณกันแล้วนะครับ เหลือเศษเขาจะคืนเป็นเงินสดให้นะครับ เป็นเงินดองให้นะครับ ก็เป็นข่าวนี้แหละว่าทำไมหุ้นตัวเนี้ยราคาถึงลงแรง แล้วถ้ามีคนมาถามว่าเราจะซื้อดีไหมก็คือก็ต้องคิดนะครับว่าราคาต้นทุนที่เราถืออยู่ณตอนนี้เนี่ยเมื่อบวกกับราคาหุ้นที่เป็น 15สำหรับคนที่ถือมานานแล้วนะครับ ถือมาแบบเกิน 6 เดือนอะไรเงี้ย 15 หุ้นใหม่ เมื่อมารวมกับราคา 15 หุ้นใหม่ แล้วมารวมกับราคา 26.92 หุ้นใหม่เนี่ย พอมาคำนวณแล้วเนี่ย เราหารแล้วอะราคาเฉลี่ยต้นทุนเราอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าราคาเราอยู่ประมาณสัก 20,000 ต้นๆนะครับ ก็โอเคอาจจะถือไปได้ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ ถ้าเราดันซื้อราคาสูงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ราคาเราเกิน 25,000 เราก็อาจจะซื้อที่ราคานี้ก็ได้นะครับ ก็มันมีนะคนที่ซื้อราคา 25,000 แบบว่าคือบางครั้งอ่ะคือการซื้อหุ้นครั้งแรกเนี่ยพอราคาขึ้นไปสูงๆมีช่วงนึงขึ้นไป 30,000 ใช่ไหมบางคนก็ไปซื้อตรงนั้นอะไรเงี้ยโดยความคาดหวังที่ว่าซื้อแพงไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราถือระยะยาวนะครับ ทีนี้เรามาดูพื้นฐานหุ้นของแบงก์กันจะไปไวๆนะครับ เพราะว่าคลิปเนี่ยผมจะไม่ให้เกิน 10 นาทีนะครับตึ๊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 บเว็บที่เปิดก็ไม่มีอะไรครับ finance.vietstock.vn นะครับ /en ด้วย เนื่องจากว่าผมเปิดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมหาเว็บก่อนนะครับ ก็เข้ามาก็มี 3 ภาษา ผมก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษ หน้า Investor นะครับ เราจะมาดูว่าไปแบบเร็วๆเลยก็คือว่า อันนี้ก็มีข่าวนะครับ ว่าเขาจะไปเพิ่มจ่ายปันผลเป็นหุ้นนะครับ เรามาดู investment presentation เลยดีกว่านะครับ ใน 3 เดือน ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับคือเราต้องดูไส้ในของธุรกิจนะโดยของผมส่วนใหญ่จะเป็นแนวพื้นฐานทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับแต่สิ่งที่จะให้ดูก็คือว่า ปี2012ถึงปี2016เนี่ย การเติบโตเนี่ยนี่ 30% นะครับแล้ว ก็พอมาปี2017 2018ถึง2020อะครับเห็นไหมครับว่ามันจะโต ค่อนข้างที่ จะ ก้าวกระโดดอยู่เหมือนกันนะครับ ในการแบบว่า มีการพัฒนาการนะครับของทางด้านของ ตัวเลขกำไรนะครับสาขาด้วย นะครับเรามาดูไฮไลท์ ของ ตัวของไอ้นี่กันตัวของ แบงก์กันละกันนะครับให้สังเกตดีว่า ตัว customer deposit จำนวนแบงก์จำนวนฝากเงินแล้วก็ ของ ที่มันเป็นตราสารทางด้านการเงินเขาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็โลนเนี่ยเพิ่มขึ้น 17.3% นะครับ ถ้ามาดูในส่วนของ พวก ผมหาไม่เจอว่า ตัว ROE กับ ROA เนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับเพราะว่าเป็นสไลด์ที่เพิ่งเปิด นะครับ NPL ก็อยู่ที่ 1% นะครับ คือ NPL เนี่ยลักษณะการคุมตรงเนี้ยผมถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่ามีโควิดแต่ว่า NPL เนี่ยเพิ่มไม่เยอะ นะครับ ถ้าดูตัว Profit เนี่ยนะครับมีการเติบโตเนี่ย นะครับผมเจอแล้ว ROE กับ ROA นะครับ ROA เนี่ยก็คือตามลายเลยแต่ถ้าดู ROE เนี่ย 30% up นะครับทุกปีติดต่อกัน5ปีปีนี้เนี่ย นะครับก็คิดว่าจะบีบ อาจจะบีบได้ถึงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูนะครับ NPL ratio ก็อยู่ประมาณ 6% นะครับนี่ 6% นะครับแต่มันจะขัดกับข้างบนนะเพราะข้างบน NPL มันแค่ 1% เฉยๆถามว่า ถ้ามีมันถามว่าตัว NPL เนี่ย อันเนี้ยมันเป็น NPL ของภาพรวมนะครับ NPL ratio 6.8% นะครับซึ่งผมก็มองว่าโอเค ในระดับเนี้ย ยอมรับได้นะครับ อันนี้มันอยู่ในส่วนของConsumer Financial Company ของ HD Saison แต่ถ้ามารวมกับของ HD Bank แล้วด้วยเนี่ย ภาพรวมของกิจการ NPL มันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ อันนี้ของ HD Saison นี่อย่างเดียว HD Saison เป็น leading นะครับ เป็น leading consumer financial 1 ใน 3 1 ใน 3 ผู้เล่นหลัก นะครับ1ใน 3 ผู้เล่นหลักของ ประเทศนี้เวียดนามเลยนะครับ ก็อันนี้เอามาฉายภาพรวมคร่าวๆนี่ให้ดูว่าโอเคแบบว่า ROE ของแบงค์เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็มาดูคือเอกสารพวกนี้เนี่ย นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของ คือ ผมจะบอกว่าบริษัทบางบริษัทของเวียดนามเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ถือ เขาไม่ได้ทำพวกนี้มาเยอะแต่แบงค์ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะทำเยอะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแบงค์ที่อยู่ใน3 VN 30 ด้วยนะครับวันนี้ก็มาสรุปนะครับในส่วนของ หุ้นของเวียดนามนะครับในส่วนของโฮจิมินห์ Development Bank นะครับในส่วนของว่าราคาทำไมถึง dilute ในส่วนของภาพรวมนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นฐานด้วยนะครับคลิปนี้ที่ทำมาทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็นการชี้นำ กับในการซื้อหุ้นของหุ้นนี่ HD Bank เพียงแต่ว่ามานำเสนอในส่วนของแบบว่าเราเห็นหุ้นตัวอื่นขึ้นมาหมดแล้วแต่ว่าหุ้นทำไมตัวนี้มันถึงลงอะไรเงี้ยนะครับก็เลยหยิบมาเป็นทำมาในคลิปนะครับก็ การซื้อขายหุ้นของท่านทุกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ที่ทำมาเนี่ยไม่ได้ชี้นำนะครับการซื้อขายหุ้นของคุณทุกครั้งเป็นการซื้อขายด้วยตนเองนะครับกำไรก็เป็นของท่านขาดทุนก็เป็นของท่านเช่นเดียวกัน นะครับก็อันนี้เอามานำเสนอเป็นข้อมูลเฉยๆนะครับในการตัดสินใจการลงทุนนะครับแล้วก็ต้องไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ